สวัสดีครับ ก็มาอยู่กับช่อง Mamajo Wiki กันอีกครั้งนะครับ แล้ววันนี้เราก็จะมารีวิวคิซาเมะกันนะครับ ผมเพิ่งสุ่มได้มานะ เก็บอัปเดตมาก็สุ่มได้เลย แล้วทีนี้ก็เอาไปสุ่มเล่นได้โซเวเลตเฉยเลย นะครับ ก็ นี่กดตัวประมาณนี้ โมเดลก็ใช้ได้อยู่นะ ถึงดาบมันจะดูแปลกๆไปหน่อย เหมือนไม้กวาดเลย ค่อนข้างใช้ได้นะ อ่ะ cosmetic ก็ประมาณนี้นะ มีมาให้ยันทรงผมเลย แล้วก็มาดู passive นะครับ passive เนี่ยผมยังไม่เคลียร์มากนะ เลยจะไม่ได้รีวิวแบบละเอียดมาก ก็คือ ทุกทุกครั้งที่ฆ่าครบเจ็ดตัวเนี่ย มันจะ เปลี่ยนการโจมตีนะครับ เป็น น้ำวน สี่สิบห้า วิ ก็คือ จะทำให้ศัตรูนะครับ ที่เข้ามาโดนไอ้น้ำวนเนี่ย มันจะลด damage ทุยลดความเร็วนะครับ ลดความเร็วในการเคลื่อนที่นะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ slow ศัตรูในวงอันนั้นนะ อาจจะทั้งวงในระยะเราเลยนะ หลังจากที่ skill เราทำงานอาจจะ slow ศัตรูทั้งวงเราเลย แล้วก็ ทำให้พวกศัตรูเนี่ยโดน damage แรงขึ้นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ทุกครั้งที่มีศัตรูเนี่ยตายในไอ้วังน้ำวนเราเนี่ย เราจะได้ระยะบวกอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ stack สูงสุดก็คือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ cooldown สองร้อยวิ ก็ อันนี้ก็ผมใส่ไอ้นี่นะ ผมเนี่ยไปเล่นได้ไอ้ที่ดำไอ้แว่นดำน้ำมันมาด้วย ซึ่งมันดูน่าจะเข้ากับคิซาเมะดีนะ เท่าที่ผมลองไปเล่นคิซาเมะลองไปอะไรมาเนี่ย คือมันเป็นตัวที่ระยะมันไม่ได้ไกลนะครับ แต่ผมได้โซเวอเรสระยะมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะ แล้วก็ผมจะใส่ เกียร์ลด ability cooldown นะ ให้มัน ability cooldown มันไวเข้าไปอีกนะ มันจะได้ค่าได้เยอะๆ มันจะได้ เห็นกันได้ชัดขึ้นนะว่าไอตัว ตัว passive มันเนี่ยเป็นไง ก็ ลอง story ด่านนี้น่าจะได้นะ อ่าไปครับ อ่ะ เดี๋ยวลอง delete ทิ้งไปก่อนนะ มันเป็นตัวที่ cooldown นานมากเลยนะ อันนี้ผมยังไม่ได้ไป evo tier นะ ผมลืม ผมว่าจะไป evo ให้เป็น ultra อยู่นะ เพราะว่ามันตัวมันปล่อยค่อนข้างนานมากเลย แต่เงินที่ใช้เรียกเนี่ยมันใช้น้อยนะครับ เหมาะกับ ultra มาก ครับ นี่ถ้าโซเวเลตอันนี้เวลเจ็ดห้านะ ผมยังไม่มีเมกาพังเอาไปใช้หมดแล้ว เวลเจ็ดห้าโซเวเลตนะครับ ก็จะอยู่ที่ แปดหมื่นสี่พัน นะ ability skill ก็ สามแสนสี่พัน อันนี้ใส่เกียร์เรียบร้อยแล้วนะ cooldown ก็จะสิบวินะ อันนี้เกียร์แบบลด cooldown แบบสุดๆเลย เท่าที่จะลดได้แหละ เนี่ยครับ สังเกตว่าระยะมันจะบวกเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ หลังจากที่คิวมันเจ็ดขึ้นไปแล้วเนี่ย แล้วฆ่าศัตรูได้นะ ระยะตอนนี้ก็จะเป็น สี่สิบเก้า แล้ว อ่ะ ห้าสิบเอ็ด แล้ว บวกเพิ่มทีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คูลดาวน์ สองร้อย วิ ก็อาจจะยังเห็นภาพไม่ชัดมากนะ แต่ผมลองพาไปดูใน raid แต่ไม่รู้ว่าจะไหวไหมนะ ถ้าแค่คิซาเมะ ผมคิดว่า raid เนี่ย ไม่แน่ใจนะว่าจะไหวหรือเปล่า แต่ว่าคิซาเมะตัวเดียว ผมว่าอาจจะไม่ไหวนะ ตัวมันผมว่ามันไม่ได้โหดเหมือนพวก ดีโอ อะไรพวกนั้นนะ ระยะเริ่มต้นมันก็อยู่ที่ประมาณนี้นะครับ สามสิบเอ็ด อันนี้รวมใส่เกียร์บวก สิบเปอร์เซ็นต์ มาด้วยนะ ผมลองไปใส่เกียร์ที่เป็นธนูบวกอีก สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็ไม่ได้ต่างกันมาก ผมก็เลยไม่ใส่มานะ บอส <laughs> มันเอาบอสอุตะยัดเข้ามาใน raid เลยเหรอ บอสตัวใหม่เพิ่งเข้านะ ยัดเข้ามาใน raid แล้ว อื้อหือ เลือดสามร้อยยี่สิบกว่าล้าน แล้วมีอัตราคีด้วยนะตัวนี้ damage ก็ผมว่าต่อให้เป็นเวลร้อยมันก็น่าจะไม่ได้แรงมากขนาดนั้นนะ มันก็น่าจะมีถึง น่าจะมีแสนกว่าได้แสนห้าอาจจะแรงอยู่ แต่ว่า passive มันอาจจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ผมมองว่าการแบบเอา passive มาแค่ slow ศัตรูให้วิ่งช้ากับเพิ่มระยะมันไม่ได้ค่อยใช้ประโยชน์ขนาดนั้นนะ เพราะว่าตัวที่ระยะไกลๆ damage แรงๆ อย่างเอโตะอย่างดีโอหรือตัวอื่นๆ มันก็มีเยอะอยู่แล้วนะครับ ตัวส่วนใหญ่ที่เป็นพวก ดี พี เอส เนี่ยเขาก็เป็นพวกอ่าไอตัวมันจะเป็นระยะไกลกันอยู่แล้วนะ พวก ดี พี เอส พอใส่โซเวเลตมันก็จะไกลไปอีก แต่ผมว่าจุดประสงค์การใช้ของไอตัวนี้มันอาจจะเป็น อาจจะเอามาใช้ชนเหมือนเซเบอร์หรือเปล่า อาจจะไม่ได้แบบ เออต้องบิวระยะ แต่ว่าถ้าเป็นใช้ชนมันก็ passive มันก็คงไม่มีระยะเพิ่มเข้ามาให้นะ ผมก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็น ดี พี เอส เนี่ยแหละ ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้มีเพิ่มระยะเป็นแค่แบบว่า เอาไว้แบบ เออ slow ได้เฉยๆ ผมว่ามันน่าจะเอาเป็นตัวชนได้อยู่ เอาเป็นตัวชนทิ้งกว้าง เหมือนเซเบอร์ แต่เท่าที่ดูมันน่าจะเอามาเป็น ดี พี เอส มั้ง นี่นะ ก็ โอ้โห ตีทั้งวันมัน บอสก็ไม่ตายหรอกมั้งเนี่ย เผลอๆบอสมีฮิวเลือดด้วยไหมเนี่ย ฮะ มันไม่น่ามีฮิวเลือดแต่ damage น่าจะเบาเกินนะ ไม่ตายหรอก <laughs> กลับล็อบบี้ก่อนละกัน อ่ะ ครับก็ ไอตัวนี้เนี่ยปกติมันจะอยู่ที่สองตัวนะ การ spawn มันเนี่ย ผมลืมบอกตรงนี้ไป แต่ผมเป็นโซเวเลตผมก็เอาออกมาได้แค่ตัวเดียว ผมก็ไม่รู้ว่าจุดประสงค์หลักที่ต้องเล่นตัวนี้มันเล่นยังไงถึงจะโหด แต่ผมว่าหลักๆมันน่าจะมาเล่นเป็น ดี พี เอส แหละ ดูจาก skill มันแล้วนะ ก็ อันนี้ก็เป็นรีวิวคร่าวๆนะครับ ยังไม่ได้ลงรายละเอียดลึก เพราะว่าเกมมันก็เพิ่งอัปเดตมาสดๆเลยแล้วผมได้พอดี ผมก็เลยเอามาให้ดูก่อนว่ามันเป็นยังไงนะ ก็ถ้าชอบก็กดไลค์ ใช่ก็กดแชร์แล้วก็อย่าลืม Subscribe ไว้ด้วยนะครับ เวลาผมลงคลิปใหม่จะได้เห็นกันนะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ